สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้าวาเลนไทน์ ทำท่อมาใหม่ อ้าวช่างสวัสดีครับ ทำอะไรครับช่าง โอ้ ช่างทำท่อครับ โอ้ท่อทำมาใหม่ บายอย่างสวย <laughs> แจ๋วเลยครับ เป็นไงพี่เมื่อคืนหลวงพี่เป็นยังไงบ้าง หลวงพี่
ไม่เป็นไร
<laughs> เอ้าไม่เมาเลย
ไม่เมาเขากินอะไร ไม่กินเยอะ
อ๋อใส่เหล็กรัดก่อนนะ
มันใส่ยากเลยครับมันใส่
พี่ลองยกท่อใส่แล้วบ่ ยกท่อใส่แล้วบ่
ยัง ใส่แล้ว
ช่างจากตุรกีครับ
ใช่เปล่า
วัยรุ่นนะใครไปส่งวัยรุ่นนะ
ใครวะ พวกพี่นี่แหละไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
เห็นแต่มอไซค์อยู่
อะไรนอกจากตัววะ เบื่อ
พี่ไม่ใส่ฝั่งนั้นล่ะนู่นน่ะที่มันมีน็อตล็อกอ่ะ นั่นน่ะฝั่งนั้นน่ะไม่ใส่จากฝั่งนั้นล่ะ
เดี๋ยว มันต้องมีน็อตล็อกเนาะ
ฝั่งนี้ไม่ต้องล็อกก็ได้ ฝั่งนี้เราก็ใส่ข้างบนไงฝั่งนั้นเราใส่ข้างล่างไว้ล็อก ใส่แล้วจะเงียบกว่าเดิมไหมรอชมนะครับ โอ้คันนี้พร้อมใช้งานแล้วอะ สลักบุ้งกีก็เงียบ ท่อก็เสร็จแล้วระบบก็ดี เหลือแต่ช่วงล่างเนี่ยเนาะโซ่เปลี่ยนแบตแท็กได้ไหม เปลี่ยนสลัก
แท็กก็เกี่ยวแล้ว
เปลี่ยนสลักเปลี่ยนแบตแท็ก อู้ส้มลายกับกาโต้ คนละหุ่นกันเลย คันหนึ่งใหญ่คันหนึ่งเล็ก มีแบตไหมในพี่คันนี้
ไม่มี
บอก
ใกล้จะสตาร์ทต้องคีบ
ไม่ได้ฟังเสียง โอ้แดดร้อนมากครับวันนี้ อบผิว บดเกลียวกันวะพี่
อืม เดี๋ยวมันขันยาก
เสร็จแล้ว ใส่ไงล่ะแบบนี้
หนักเลยนะ
หนักไหม โอ้ ติดคุ โอ้ใส่ง่ายอยู่ พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้วันที่31ใช่ไหมพี่
อืม
อ้าวซวยแล้วไงใส่ไงวะ <laughs> พี่ต้องถอดอันนี้ ถอดนี้แล้วค่อยสวมอันนี้แล้วค่อยขันน็อตเข้าอันนั้น
อืม
<laughs>
มันโยกได้อยู่
โยกได้ไหม ผมว่าติดว่ะ ติด
เฮ้ยมันเป็นเหล็กมันงอได้เลย
เออได้อยู่
ที่จริงมันต้องสวมอันนี้ก่อนเนาะ
อืม
แล้วค่อยใส่ขัน
แล้วค่อยขัน บอกแล้ว
มันก็ไม่ยาก ถ้าคนจะใส่ หมดเลย
น็อตกี่ตัวสามบ่
สาม
ก็ถอดนี้ไปทำด้วยไม่ใช่ป่ะ
อืม ไปข้างล่างแล้วตัวทีก็ได้โอ้นะเบอร์12
เหล็กรัดเลยเนอะพี่ใส่เหล็กรัดไปด้วยมันจะได้ง่าย ใส่ทีหลังง้างยาก
ไม่มีเจเบอร์12ด้วย ไม่มีง่ายเลย
ได้อยู่นั่นแหละ
รถ สิบอก็ ล็อกอีก
ชอบล็อกรถไว้ เวลามีคนจะเอาของหรือจะขยับรถก็ขยับไม่ได้
เบื่อแต่ตอนลองเครื่องนะ เดี๋ยวไปหาก็ต้องไปหานั่นนี่
อะไร
หาแบตมาใส่อีก เอาคอยทุ่งเลย
ไปเอารถผมมาคีบอะ
ไม่ต้อง
คีบได้ไหมวะพี่
ได้
แต่ต้องไปอันนี้รถผมก่อนนะคีบรถผมก่อน เอารถไถไปคีบ
ว่าไม่ได้รับแน่นะตึงดีเลย
ถึง โอ้รถดูดซ่วมใหม่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ